สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับงวดวันที่ 20 พฤษภาคม 67 ครับมานำเสนอแนวทางตัวเลข ลาวพัฒนา รวมเซียนครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ครับ ก็จะประกอบด้วยหลายๆเซียนได้ครับผมที่พี่น้อง FC รอคอยครับผมบ่ว่าจะเป็นปู่ป่าช้าป้าดาเป็นต้นครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ครับก็ลองพิจารณาเบิ่งเปรียบเทียบไปนำกันครับผมในคลิปก็จะมีเทิงเลขนิมิตครับพี่น้องเนาะเลขคำนวณครับผสมกันในคลิปนี้ได้อครับผม ครับเลขปู่ก็จะเป็นเลขนิมิตครับผม เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนารวมเซียนในคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ครับ ขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์นำเชียร์ในเด้อครับผม ครับไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนา รวมเซียนในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมมาที่สำนักแรกครับลาวพัฒนาปู่ป่าช้าครับ ปู่ก็บ่ได้ให้มางวดสองงวดเลยเด้อครับผมครับ สำหรับลาวพัฒนาในงวดวันที่ 20 ครับพี่น้องเนาะครับ ปู่นิมิตได้218ครับผม218ก็จะตัดเลนก็จะมี21 28 18แล้วก็09ครับผม ลาวพัฒนาปู่ป่าช้าเด้อครับพี่น้อง ครับ เอา เลขปู่ก็บ่หลายหางครับพี่น้องเนาะ ครับ218ก็คือ นำเชียร์พารวยก็แตกให้พี่น้อง FC ครับผมครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็น09นี่แหละครับ ครับเพื่อได้โชคได้ลาภเด้อครับพี่น้องเอามา นำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับผม ปู่ป่าช้าครับ ต่อมาเลขลาวพัฒนาปู่ปริศนาครับผมครับปู่ปริศนา ครับ วันนี้ปู่ให้4ตัวพร้อมเด้อครับผม7480ครับผม ปู่มัก80นะครับพี่น้องเน้นไปที่80ครับก็จะมีแยกเลข3ตัวอีกครับพี่น้องเนาะ937 927แล้วก็8070นี่แหละครับผม ครับ ปู่ปริศนาครับพี่น้องครับ เบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ครับ สำนักที่2ครับ ต่อมาก็เป็นลาวพัฒนาป้าดาได้ครับผม เพิ่นก็ซ่อมเบิ่งสูตรครับพี่น้องเนาะงวดวันหันเขาอยู่ครับผมงวดวันศุกร์ งวดวันจันทร์ครับผมเพิ่นก็ใส่สูตรเก่านี่แหละครับพี่น้อง ครับบางหันเพิ่นซ่อมบางสูตรเข่า17ครับผมครับ งวดนี้ป้าดาครับผมเด่นบนล่าง6กับ8เน้นไปที่8ได้ครับผม6กับ8เน้นไปที่8เลขวินบนล่างครับผม680479ครับ680479ครับตัวเน้นครับพี่น้องเนาะ66 67 68 69ครับ ตัวรองมี87 89และ88กัน60 64 80 84ครับผม ครับ เด่น8ได้ครับผม ของป้าดางวดนี้8กับ6คนภูเขาครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันเพิ่นบ่ได้ประกบคู่ให้แต่ว่า น้ำเชียร์พารวยก็บอกอยู่ว่าพี่น้อง FC จับประกบใส่กันเลยครับพี่น้องวิ่งลูดกับติดบนล่างนี่ครับ เข้า18ได้ครับผมครับ เลขติดบนล่างก็กอดข้อกันมากครับผม7กับ8งวดนี้ครับผม ลาวพัฒนาคนภูเขา วิ่งลูดบนล่าง5กับ8เน้น8ครับผมเน้น8เหมือนป้าดาครับผม2ตัวบนล่าง82 83 82 83ตัวเน้นครับผมตัวกันจะเป็น52 53เลขติดบนล่างครับผม890ครับพี่น้องที่จะประกบ จากวิ่งลูดมาใส่เลขติดบนล่างก็ได้ได้ครับผม58 59 50 88 89 80ครับผม เดี๋ยวจะมาครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าเบื้องตามนี่ครับ นี่ครับกระโดดมานี่เลย ลาวพัฒนาแม่นางครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาแม่นาง สุรินทร์ครับผม งวดว่างหันเพิ่นบ่ได้ประกบ87แต่ว่าเลขวินเพิ่น6ตัวมี87เด้อครับผม ครับ งวดนี้ครับผมเลขวินมีตัวใดแน่ครับพี่น้องครับ ลาวพัฒนาแม่นางครับผมเด่น5กับ0ครับ เลขวิน195680 195680ครับติด8อยู่เด้อครับพี่น้อง195680ครับ แล้วก็มาที่เลข2ตัวครับผม55 95 15 65และ85ครับ3ตัวก็จะมี195 215 027ครับผม027นี่เป็นเลขฝันแม่ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง เลขวินครับผม195680ครับ แล้วก็แม่มะลิฉัตรครับผมครับแม่มะลิฉัตร วิ่งลูดบนล่าง4กับ9ครับผมเลขวิน01349เน้น04 39 49 90และ96ครับ ตัวร่องก็จะมี01 15และ54ครับ ระวังเบิ้ลครับผม55 66และ88ครับผม เอานี่ครับพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องครับผมอีกสำนักหนึ่งครับพี่น้องเนาะมาด่วนๆเลยครับผม ครับ พ่อเจริญศิลป์เอาก่อนอื่นก็ต้องขอ ขอบพระคุณพ่อเจริญศิลป์เด้อครับผมครับมาด่วนๆครับพี่น้องเนาะครับ วิ่งบนล่าง9กับ8ครับผมพ่อเจริญศิลป์ ครับ2ตัวบนล่าง90 92 94 96 28 38 48 58ครับหลักร้อย1กับ0ครับ8ไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับผมพอว่า9เน้นล่างครับพี่น้องเนาะ ครับจังได้กับคูดบนล่างครับพี่น้องเนาะจังได้กับพิจารณาเบิ่งเอาบนล่างครับนี่แหละครับผมพ่อเจริญศิลป์มาด่วนๆครับ เอาถ่ายคลิปนี้นำเชียร์ผ้ารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับพี่น้องลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง 20 พฤษภาคม 67สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผม โชคดีไปน้ำกันสุขูสุขคนสวัสดีครับ